อุลตร้าแมน
ปีกสูง1.80 เมตรครับ เห็นไหมพี่พอใส่ชุดกันขาสะบัดขามันไม่สะบัดเลยเห็นป่ะ
อ่า
แล้วมันจะบินเหมือนคนจริงๆแต่ถ้าไม่ใส่ปุ๊บขามันจะสะบัดมันจะต้านลม
มาแล้วโลพัสมาเลย
ตีลังกาทีนึง
ว้าย
นี่
ไม่ใช่ขี้ๆเลย
เป็นไงเป็นไง
โอ้พารามอเตอร์มา
เล่นเล่นเพลินเหมือนกันเนี่ย
ครับพี่
เนาะ
มันมีดาวสมมุติเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่เล่นแล้วลมแรงมากๆใช่ไหมครับกดดาวหน้ามันจะกดเห็นป่ะ
อ่าใช่อ่าอ่า
มันจะสู้ลมได้
ก็คือกดให้สู้ลม
ใช่ครับกดดาวเพื่อสู้ลม พี่สำเริงบินไหมเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนให้
อ่าอ่าอ่าโอเค มาอีกรอบ อ่า
ชอบปีกกับขาเนี่ยนะ ต้านลมเลย
ตัวใหญ่มาก
พี่มาสำเริงพี่ลอง